เฮ้ยมันจะ ตายเลย นี้นะครับก็จะมาขออธิบายนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับประมาณ 8:30 น.นะครับผมนะครับได้รับแจ้งจาก เจ้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะเฟืองนะครับ ว่ามีแพเลี้ยงปลาของชาวบ้านนะครับ ได้หลุดมานะครับผมได้มาที่สะพานบรรดงตรงนี้พอดี นะครับ แล้วก็ได้มาเจอแพที่กำลังลอยอยู่นะครับดังในคลิปที่เห็นเลย นะครับ ก็มี พี่ผู้ชายท่านหนึ่งนะครับ ที่ขึ้นแพมานะครับ เพื่อที่จะเอาเชือกนะครับ ไปพันกับตอหม้อสะพาน นะครับ แต่พอคราวนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ระหว่างที่ลอดสะพานไปนั้นนะครับ เกิดการ spark ของไฟนะครับ แรงสูงนะครับ ซึ่ง มีสายไฟที่พาดผ่านตรงนี้ครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า
มีไฟเห็นไฟย้อยนะคะน่ะ
ทำไมถึงไฟช็อตได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มีสายไฟแรงสูงที่พาดผ่านนะครับ ก็ทำให้เกิดการ spark อย่างในคลิปนะครับ หลังจากที่ spark ไปแล้วนะครับ ตัวของ ผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ได้ตกน้ำไปนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ทีมกู้ภัยต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะทำการค้นหากันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ เนื่องจากกระแสน้ำที่แรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกู้ภัยคอลุ่มนะครับ แล้วก็ของงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของการบริหารส่วนตำบลตลุกกระเทียมนะครับ แล้วเป็นของทางกู้ภัยบุรพากู้ภัยพิษณุโลกนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หลาย ๆ ทีมก็จะลงค้นหาตามชายฝั่งตลิ่งกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับน้ำขึ้นแรงนะครับ แล้วเหตุผลหนึ่งที่คือทำให้เกิดการ spark ของไฟฟ้าได้ก็คือ ระดับน้ำที่สูงขึ้นครับ ตอนนี้ขึ้นประมาณ2เมตร50 2เมตร70นะครับเลยทำให้ เลนส์ของช่วงความห่างของกระชังปลาที่ผ่านกับสายไฟนั้นให้เกิดการ spark กันนะครับ ก็ ข่าวมีประมาณนี้นะครับ ได้รับแจ้งจาก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเฟืองจากน้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บางท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะสงสัยว่าเกิดได้ยังไงนะครับ ก็มาอธิบายให้ฟังประมาณนี้ครับผม